MSI Z170 Gaming Pro ใช้กับ Intel LGA 1151 V1 ก็คือ Intel Gen 6 Gen 7 นั่นเองนะครับ ขารับสวยงาม ตัวบอร์ดสภาพงดงาม มีคลิปเทสสินค้าอยู่บนช่อง YouTube ผมเอง ทะดาน นี่ Serial Number นะครับเมื่อกี้ พร้อมกับฝาหลังงดงดงามงาม ตอนนี้มีหนังเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับ การทำอาหาร หนังเกาหลี สนุกมาก ใครชอบหนังแบบ ทรงทำอาหารแล้วพระเอกเป็น ชอนา ก็คือ นางเอกมาจากอนาคต อันไกลโพ้นนางเอกเป็นเชฟนั่นเอง คือแม่ครัว เชฟท่านผู้ปรุงอาหารขั้นสูง แข่งชนะที่ฝรั่งเศสมา แล้วไปเปิดตำรา อังกุลนรก ก็เลยวาร์ปกลับไปยุคสมัยโชซอน สมัยนั้นที่ อาหารยังคงเป็น ยุคดั้งเดิมอยู่ บางอย่างก็ยังไม่มี เช่น โคซูจังก็ยังไม่มี ครัวซอง เอ้ยไม่ใช่ครัวซองอะไรนะ ที่เป็นขนมที่เคี้ยวแล้ว มีเมล็ดแอลมอนด์อยู่ข้างในเขาเรียกอะไรนะ ลืมชื่ออ่ะ ขนมสีสีอ่ะ คราวเนี้ยชอนนา ก็ คิดแต่เรื่องที่เสด็จแม่ถูก ทำร้ายใช่ไหม ก็เลย มีอารมณ์ที่แบบว่าแปรปรวนใช่ป่ะ แบบว่า เหมือนโดดเดี่ยวนั่นแหละ แต่ก็ต้องคอย ทำให้ราษฎรสงบสุขมีความสุขใช่ไหม นางเอกพอเข้าไปมาจากอนาคต ไปเจอเข้าก็ เจอกันปุ๊บ พระเอกก็คิดว่านางเอกเป็นกวินยอ ก็จะจัดการนางเอกใช่ไหม แต่คราวเนี้ย มีคนมาลอบทำร้าย พระเอกพอดี นางเอกก็พระเอกโดนธนูยิงนางเอกก็เลยช่วยไว้ใช้ถ้าจำไม่ผิดใช้เนยในการห้ามเลือด เนยอ่ะใช้เนยในการห้ามเลือด ปุ๊บก็มัดพระเอกแล้วก็แบกไปแบกมาพระเอกก็บอกว่าข้าเป็นกษัตริย์นะ นางเอกก็ยังไม่เชื่อว่าพระเอกเป็น ชาวนา เพราะว่า คิดว่าพระเอกเล่นหนังอยู่แต่งตัวย้อนยุคเลย จนตอนหลังทหารมาถึงเชื่อ นางเอกทำ จำชื่ออาหารไม่ได้ แต่มันพอพระเอกกินแล้ว น้ำตาไหลนึกถึง ท่านแม่ที่คอยทำอาหารให้ รับประทานต่อมื้อ แต่ละอย่างที่ทำก็ น่ากินทั้งนั้นมี เอาเกล็ดขนมปังไปทอด เอาเนื้ออยู่ข้างในก็กรอบนอกนุ่มในมีเป็ดปักกิ่งฮะ ที่ลอกหนังเป็ดมาโอ้โหทำโคตรอร่อยดูแล้วแบบ แต่ไม่ได้กินนะแค่ดูก็อร่อยเลย สุดยอดเลย มีทำผัดปวยเล้ง สนุกสนุก มีการ หึงหวงกันของพระหมื่นปีด้วย ผมจะห่อฝั่งไหนดีวะห่อฝั่งบนแล้วนะ แล้วก็มีสู้กับ ไม่เชิงสู้นะเขาเรียกอะไรสู้กับคนร้ายอ่ะสู้แล้วก็ประชันฝีมืออาหารกันกับคนจีน ของราชวงศ์หมิง มีทำสปาเกตตี้ด้วยนะ ก็เลยติดหนังเรื่องนี้เลยช่วงนี้ แต่จะมีเวลาดูหลังเสร็จงานเท่านั้น พักนี้นี่ มึนมากเลยทำงานเยอะไปอ่ะทำคลิปตัดต่อเพลงแต่งเพลงทำคอมเทสการ์ดจอ เล่นเกมล่าสุดทำคลิปวิดีโอที่เล่น เซิร์ฟแอชแลนด์หายคลิปหนึ่ง เล่นโคตรนานภาพโคตรสวย พอ คลิปออกมาจากการบันทึก ที่ผมบันทึกไว้มันเป็นไฟล์ที่ใหญ่มากใช่ไหม พอไฟล์มันใหญ่เนี่ย ไปกด delete คือประเด็นเนี่ยผมไปมันไฟล์มันออกมาแล้วตอนเล่นเสร็จ ผมก็ remux มันเพื่อจะทำเป็น MP4 หรือ remux เป็น MP4 ใช่ไหม พอทำเสร็จผมก็คิดว่ามันสำเร็จแล้ว ผมกดเร็วไปหน่อย ไฟล์มันยังไม่สมบูรณ์ ทำให้ไฟล์ MP4 อ่ะมันเปิดไม่ได้ มันเสีย ผมว่ากด delete MKB ใช่ไหม ปึ๊บ ไฟล์มันหายนะ เพราะไฟล์มันใหญ่ มันไม่ไปเก็บใน Recycle Bin ให้นะ มันหายไปเลย แล้วผมก็ไป ค้นโปรแกรม กู้ไฟล์ถาม ChatGPT นู่นนี่นั่นเชื่อไหม มันเป็นสิ่งที่ยากมหาจะยากเลย ยากจัดๆที่จะกู้ เพราะไฟล์มันใหญ่ ถ้าไฟล์เล็กๆมันก็ไม่เท่าไหร่ คราวเนี้ย เพิ่งรู้อีกว่าโปรแกรม Recuva เงี้ย เขา หยุดพัฒนาไปในปีเท่าไหร่เท่าไหร่ ChatGPT บอกอะนะ ก็เพิ่งรู้อ่ะก็กดไปอ่านข้อมูลต่างๆนานามานั่นแหละ ก็เท่ากับว่าผมสูญเสียไฟล์ที่เป็น ไฟล์ test การ์ดจอ RTX 3060 Ti Gigabyte Gaming OC 5% ไป แล้วก็ภาพที่สวยๆจากเซิร์ฟ Asherland ไป เศร้าเลย แต่ไม่เป็นไรเพราะว่า ทางช่อง จีบีไม่รู้ยังมีไลฟ์สด ที่สามารถเข้าไปดูได้อยู่ สวยงาม ยังคงงดงามอยู่ ส่วนท่านไหนที่สนใจ i7 Gen 14 ผมมีนะครับ ประกันยาวๆ วางขายอยู่ มีการ์ดจอวางขายอยู่ งดงาม แล้วก็พอเปลี่ยน Thermal Pad ให้กับ 3080 ก็ดีเลย ดูดีขึ้นเยอะเลย ทางด้านอุณหภูมินะครับ เปลี่ยนซิลิโคน เปลี่ยน Thermal Pad สำคัญมากนะ มันจะมีตรง อุณหภูมิทั่วทั้งใบที่บอก แล้วก็ มี Hotspot แล้วก็ยังมี VRAM อีกนะ ที่เป็นอุณหภูมิของ การ์ดจอที่ต้องเช็ค แต่ มีข้อมูลมาว่า การ์ดจอรุ่นใหม่ๆ จะ ไม่มีอุณหภูมิ VRAM มันใช่เหรอวะ อันนี้ไม่มั่นใจนะ แต่ มีคนบอกมา ก็เดี๋ยวรอดูกันไปว่า มันใช่เหรอ ฝากเพลงด้วยนะครับ เพลงแต่งชื่อเพลง นั่งเฉยๆ อีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงรับฟัง นะครับ ชื่อผู้แต่งชื่อณัฐพลนะ นั่งเฉยๆนี่ MV ให้ไอตีเป็นคนเล่น ลองดู MV ได้ครับ ก็คือ นั่งเฉยๆ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ ปล่อยไป เรา พักผ่อนโดยการนั่งเฉยๆบ้าง ไม่ต้องรับรู้อะไรบ้าง แค่นั่งอยู่ตรงนี้ ไม่ทำอะไรอีกต่อไป เฉยๆพอจบ อีกเพลงหนึ่งก็ แรงบันดาลใจมาจากตอนที่ เห็น คนคนหนึ่งได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันหลายปี แล้วแบบเขาคุยกันเหมือนแบบ ไม่เหมือนอะ ก็คือคุยกันแบบไม่ได้เจอกันนานอะ มันมีอะไรที่ ลึกซึ้งระหว่างคำว่าเพื่อนที่ลำบากมาด้วยกันที่แบบว่าไม่มีเงินแล้วก็ต้องหาเงินกันซื้อมาม่า ซองหนึ่งมาแบ่งคนละครึ่ง ผสมกับข้าวอะไรเงี้ย ก็เลยแต่งเพลงชื่อรับฟังขึ้นมานะครับ ก็ฝากด้วย โอเค คลิปนี้เสร็จแล้ว สวัสดีจ้า